ซองละล้านมายังไง
ครับ
นี่ครับมาเลขอะไร
มาแล้ว
มาเลขอะไร
มานี่มาเลข
อ่ะ
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
ไพ่ก่อน
ครับครับตอนเอามาใหม่ๆก็กลัวว่าเอามาแล้ว
ครับ
เลขซองละล้าน
กลัวไม่ออก
ครับ
ครับ
ช่างจรวด
แต่พอเอามาแล้วมันถูกหกรอบสิบสองรอบเอามาสองครั้งถูกสิบสองรอบมีคนได้ไปเจ็ดแปดแสน
โอ้อันนี้
แล้วผมก็ไม่ได้ออกคลิปอีกเลยสองประมาณเดือนหนึ่ง
ใช่อันนี้งวดที่เท่าไหร่ครับซองซองที่เท่าไหร่ รอบที่สาม
ไม่ใช่ เพื่อมาธันวาในสองครั้ง คนดูในคลิปก็ประมาณสามล้าน แล้วก็มามกราไม่ไม่ได้ไม่ออกแล้วก็มาทักุมภาเท่ากับสี่ซองเดือนหนึ่งมันสองซอง มีนาหกเจ็ดแปดน่าจะเป็นซองที่เจ็ด
ครับ
ซองที่เจ็ดครับ ซองรอบที่แล้ว <coughs> เนี่ยมีหลักฐานยืนยันอยู่ นี่รอบรอบที่แล้ว ที่เอามายี่สิบสี่
อันนี้ล่าสุดเลย
ล่าสุดที่เอามา
แปดหกเจ็ด
แปดแปดหกเจ็ดก็คือเป็นรอบหนึ่งมันได้เจ็ดรอบพร้อมพร้อมไทยลาว
ครับ
คนไก่ย่างยังบ่
เนี่ยรอบรอบที่แล้ว เข้าเข้ามีคนถูกถูกสามตัวตรง ทั้งโต๊ะทั้งเต็งถูกในนี้
ครับ
แล้วก็ถูกหกสาม
ครับ
คือเลขที่เอามาไม่ใช่เลขผมเป็นเลขที่พระที่อยู่ในถ้ำท่านให้มา
อ่า
แล้วถ้าเอามาปุ๊บเขาดูคลิปปุ๊บถ้าเอาคลิปปุ๊บก็ดูคลิปผมเลยเปลี่ยนเลขตัวเดียวก็ไม่ได้สลับเลขตำแหน่งเลขก็ไม่ได้ ครับ
คือวางยังไงต้องวางอย่างนั้น
วางไงต้องวางอย่างนั้น
ท่านเขียนให้ยังไงก็อย่างนั้น
วางอย่างนั้นแก้ไม่ได้ก็คือ
ห้ามสลับที่
ห้ามสลับที่
อ๋อ
งวดที่แล้วบอกว่าหกสามมันมาแล้วหลวงพ่อก็ว่าเดี๋ยวมันจะมาเลขไทย
น่า
มาจริงๆ
มาจริง
ครับ แล้วก็มีแปดหกเจ็ดที่เขาถูกถูกกันหนักถึงหนักมากวันหนึ่งผมรับโทรศัพท์พันสาย รับไม่หวาดไม่ไหวรับแบบ สั้นไหว
ๆอืม
ต้องก็เลยบอกว่าถ้าใครมาก็ให้ add add ไลน์มาดีกว่าเพราะว่าผมจะได้ตอบกลับตอนเย็น
มันง่าย
ครับ ถูกจริงๆครับถูกเจ็ดเจ็ดรอบตามนี้หมดเลย เอฟ ซี ล็อตนี้ได้เป็นแสนแหละถ้าตาม ซองใหม่ซองใหม่เพิ่งเอามาแต่ซองทุกครั้งก็จะ
ตัวนี้ซองเก่าเนาะ
ซองเก่า
ครับ เดี๋ยวนะมาลุ้นซองใหม่กันเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ
นะคะรอ
มาสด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 ร้อนครับนี่ไปเอามา
เลยใช่ไหมช่างจรวด ได้มาวันนี้เลยวันนี้วันที่
วันที่เจ็ด
วันที่เจ็ดวันที่หก
เออเออ
ที่หกวันจักรี
เออวันที่หกครับ
วันที่หก
วันที่หก
<coughs>
วัน
วัน
วันที่หก
นี้วันที่หก
วันดีด้วยนะไหมเนี่ย
วันดี
ครับ
วันหยุด
โอ้ย ระทึกระทึกระทึก
วันหยุด
ครับ
ตื่นเต้น
ยังไม่ได้ให้ดูนะว่าเลขอะไร
ตื่นเต้นซองละล้าน
ยังยังค่ะยัง
ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
อืมครับ
ล้านกีบนะพี่น้องนะ
ตรงล้านกีบ
ซองละล้านกีบ
คุณไม่เข้าใจนะครับถ้าตกเป็นบาทไทยก็ประมาณพันกว่าบาท
ครับ พันกว่าบาท
ใช่ครับ
เวลาไปผมไปถวายพระก็จะถวายพันหกพันเจ็ดจะมีค่าน้ำมันเดินทางพันหนึ่ง
ครับ
ครับเมื่อวานก็มี
อืม
เอฟ ซี โอนมา
อืม
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ร่วมมา
ครับ
ครับ
สามสิบห้าสิบมีอยู่
คนละเล็กละน้อย
น้อยครับ
อืมค่าเดินทาง
คือ เลขนี้พระท่านมาให้แล้วแต่ศรัทธาไม่ได้แค่คือถ้าถูกก็ให้มาให้ให้ร่วมร่วมบุญให้มีโชคก็ร่วมบุญด้วยกัน
ครับ ถ้าใครมีโชค ก็สามารถร่วมบุญด้วย
ครับคือมาสดๆร้อนๆใครมาวันนี้ก็ถือว่าโชคดีทุกท่าน
ครับ เลขนี้
ครับ
จะเข้าทั้งปล่อยทั้งลาวทั้งไทยใช่ไหมครับ
ซองเดียวได้เจ็ดรอบ
ซองเดียวเขียนรอบ
ครับ
อืม
ซองเดียวได้ทั้งลาว
จันทร์พุธศุกร์ก็สามแล้ว
ลาว
จันทร์พุธศุกร์สามแล้วก็จันทร์พุธศุกร์อีกแล้วก็มีเลขเลขเลขไทย
มันก็หกเลขไทยหนึ่งคือจบเป็นเจ็ดไงครั้งหนึ่ง
เลขไทยจบเป็นเจ็ดรอบ
ครับ
คือรอบรอบที่แล้วอ่ะเข้าเข้าเจ็ดรอบอ่ะ เอฟ ซี โทรมาสายผมนี่พันกันถ้าถ้าเข้าปุ๊บ สายพันกัน <laughs> คือพันหนึ่งไม่ต่ำกว่าพันสายเอฟ
ครับ
ซี ในในไลน์อ่ะประมาณสามพันคนเข้ามาวันละสองร้อยกด add ไลน์ add ไลน์มาวันละสองร้อย
ครับ
ครับ
ครับก็เลยเป็นที่มาของ ซองละล้านซองละล้านกีบเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า
ซองละล้าน ครับ อืม
ซองละล้านมายังไง
ครับ
นี่ครับมาเลขอะไร
มาแล้ว
มาเลขอะไร
มา
อ่ะ
มาเลข
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
ไหนไพ่ก่อน
ครับ
แถมแถมพร้อมแล้วนะทุกคน
พร้อมแล้วครับ
ปึ๊บ
พร้อมแล้วครับผมมาแล้วอู้
ปึ๊บอุ้ยตรงใจเลยแม่
สอง
ง
สี่เก้า แล้วก็สามเก้าห้า
ครับ
เลขสามตัว
ครับ
ดูเอาดูเอาไม่พูดเยอะ
เลขสองตัวก็มีสองห้า
ใครจะร่วมบุญร่วมทานก็อยู่ด้านล่างเลยนะจ๊ะ
เจ็ดสี่ หนึ่งหก
ด้านล่างครับ
แต่ตอนนี้บอกว่าแอดเป็นไลน์ดีกว่า
แปดเก้า
ครับไป add add ไลน์ดีกว่าเพราะว่าผมจะได้มีเวลาตอบตอนทุ่มหนึ่ง
ครับเพราะว่า
ครับ
โทรโทรมา
ช่างจรวดท่านก็ทำงานด้วยนะ
ทำงานอยู่เลยไม่สะดวกรับสายแต่วันหนึ่งนับสายได้ เจ็ดพันอ่ะตั้งแต่ประมาณสิบห้าวันที่ผ่านมา
อืม
ครับ
ตั้งแต่เข้าเลข
ครับ
พิมพ์รอ คลิปหนึ่งก็
รับสายจนไม่ไหวไม่ไหว
กับคนคอมเมนต์เกือบพัน
เนาะ
คอมเมนต์พันถ้าดูดูคอมเมนต์เป็นพันครับ
ครับ อืม
เนี่ยสองสี่เก้าถ้าใครจะดูก็จะเป็นเขาจะตัดสองสี่ให้กับสามเก้า
ครับ
แต่บางคนก็กันนี่สี่เก้าอาจจะเป็นสี่หกนี่ตัดกันเองผมผมไม่รู้ผมให้มาอย่างนี้
ครับ
ครับนี่สามเก้าเก้าห้าอาจจะเป็นหกห้า
อืม
เป็นแนวทางรัฐบาลไทยกับ ลาวเนาะกับให้เจ็ดเจ็ดรอบ
เสื้อก็เขียวตัวเลขก็เขียวนะครับท่านผู้ชม
เกี่ยว ครับ สองล้าน
แม่ไม่มีแดงตัดให้เลยนะ
อันนี้ก็คือเริ่มเริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดจนถึง
สีเขียว
ที่
วันที่
เหนียวซับ
สิบแปด
สิบแปด
ในวันที่สิบแปดก็จะมีเลขไทยวันที่สิบหกด้วย
อ๋อครับ
รอบสิบหก ครับ
เจ็ดรอบพอดี
เจ็ดรอบ ครับเนี่ยสองล้านแค่ไว้
สองละล้านอ่ะเดี๋ยว
แคปไว้แคปไว้
พลาดถือว่าเสียดาย
ขออนุญาตแคปก่อน
อืมครับ
แคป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 ครับ เอฟ ซี แคปแคปแคป
แม่
อืมแคปไปแล้วนะครับแคป
แคปไว้นะคะ
เขียวเหนียวซับนะครับเสียกับเขียวปากกากับเขียว
แคปเลยนะคะแคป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 
อาจารย์ว่าถ้าถ้าเลขสองล้านต้องใส่ชุดไทยที่เห็นตั้งแต่ธันวา
อืม
เลขนี้ถ้าปล่อยต้องมีเป็นเสื้อสีเขียว
ครับ
เป็น เขียวมงคล
อ๋อ
ทุกว่าเสื้อเขียวมงคล
ท่านสั่งมาก็เลยไม่อยากขัดท่าน
ขาดไม่ได้
ขัดไม่ได้ไม่งั้นมันจะเคลื่อนนะ
ครับ เลขเจ็ดเครื่องครับเนี่ยครับ สองสี่เก้าวันที่เจ็ดก็เริ่ม ลองไปเสี่ยงดู เอฟ ซี ทุกท่านที่รอคอยมานานแล้ว
พรุ่งนี้ไงครับ
พรุ่งนี้วันที่เจ็ด
พรุ่งนี้ก็สั่งส่งได้ได้ลุ้นอีกรอบหนึ่งก่อน
รอบแรกวันที่เจ็ด
รอบแรก
พรุ่งนี้
ครับพรุ่งนี้
อ่าไม่รู้ว่าคืออะไรนะเอาลองดู
ครับครับ ลองดูไว้
อืม
นี่ครับ สองล้าน หนึ่งล้านกีบ
อืม
ครับ
หนึ่งล้านกีบช่างจรวดนะคะมาแล้วนะคะท่านผู้ชม
ครับ มาแล้ว
เป็นแนวทางนะคะ
ออกเพชรออก
ออกเป็นแนวทางตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงสิบแปดนี้นะคะ
เจ็ด ครับ
อยู่ออก
เจ็ดรอบ
เดี๋ยวรอบรวมรัฐบาลไทย
รวมรัฐบาลไทยนี้นะคะ
รอบที่แล้วแตกสามตัว
แตกสามตัวแล้วก็
ทั้งไทยทั้งลาว
สองตัวด้วยนะคะ
สองตัวด้วย
ค่ะ
ถูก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 อยู่นั่นแหละผมจนจนงงอ่ะ คือผมผมจะไม่รู้ว่าเลขถูกไม่ถูกก็คือพอออกปุ๊บ ถ้าสายที่ตึ๊ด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 มา
คือ แสดงว่าออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
ค่ะ
มันติดออกมาติดจริงๆออกมาทั้งลาวเลย
ค่ะ
วันนี้มีสองสี่กับสามเก้าที่ก็ตัดให้
ค่ะ
ครับเนี่ย
แล้วแล้วพี่ช่างมีเลขที่ชอบบ้างไหมคะ
แต่กลัวที่ชอบมันไม่ออกมันไปออกเลขอื่น
<laughs>
ก็คือให้
ในในตัวนี้นะคะในตัวนี้นะคะ
ในตัวนี้ก็มัน
ในวันที่เจ็ดเนี่ยค่ะที่จะถึงนะคะ
ไม่รู้ ให้ เอฟ ซี เอาไปตัดรุ่นเองดีกว่า
อ๋อเนาะ
ครับชอบเดี๋ยวเกิดชอบไม่ตรงกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเอามาอะไรออกถ้าสี่รอบถือว่าผ่านแต่รอบที่ผ่านมาออกเจ็ดรอบ
ค่ะ
บนล่างแตกสามตัว
รอบเมื่อกี้คือบ่อย
ออกสามตัวรอบรอบที่ก่อนนู้นน่ะที่มีสี่หกเจ็ดอันนั้นก็แตกสามตัวแตกหนักด้วย
อืม
ออกออกเลขราวแตกสามตัวตรงแล้วก็แตก
ค่ะ
คนถูกเยอะได้ประมาณ ที่มาหลายแสนนะเพราะว่าโทรมาถ้าถูกปุ๊บเนี่ยโทรมา กลางคืนแทบไม่ต้องนอนอ่ะ ถึงห้าหกทุ่ม
ค่ะ
ต้องมีเวลาทำการนะครับ
ครับต้องมีเวลาทำการก็บอกว่าผมไม่ใช่แอดมินเดอร์เพราะว่าผมไม่ได้ว่าตอบนอกจากทุ่มหนึ่งจริงๆผมจะตอบมาชั่วโมงหนึ่งครับแต่ก็
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ติดตามมาเราก็ ก็นั่นเนาะถ้าเขาถูกเราก็ดีในความดีใจด้วย
ค่ะ
ครับ
แต่ที่โทรมาได้นี่สามารถร่วมบุญได้
ร่วมบุญได้ครับร่วมบุญครับ
ครับผมเลยโทร
ใช่ค่ะร่วม
เป็นถวาย
นะครับ
บุญได้
พระศูนย์เก้าแปด
ใช่ครับ
หนึ่งสองหนึ่งห้าศูนย์ห้าร่วมบุญด้วยกันค่าปูนทราย
ใช่
ครับ
แต่อย่างอื่นก็ดูตามตัวเลขเลย
ตามตัวเลขแต่เข้า
ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเข้าเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็เข้าเข้าสนั่นหวั่นไหวเข้าจนรู้ว่าจะพูดยังไง
ใช่ครับ
นี่เป็นเป็นเลขของ อาจารย์ที่ฝากมากับมรรคทายกมรรคทายกเป็นเพื่อนกัน ครับเขาฝากมาว่าเป็นเป็นเลขสะพานบุญ
ท่านอยู่ในไทยนี้หรืออยู่ฝั่งโน้น
อยู่ฝั่งลาวครับ
โอ้ยฝั่งโน้น
ครับผมต้องไปช่องเม็ก
อ๋อโอ้
ครับค่าไป
ค่าเดินทางค่าน้ำมันก็ไปกลับก็
ค่าน้ำมันก็พันพันกว่าบาท
ตีไปสักสามพันห้านะค่ากินค่าอยู่
สอง ใช่ ค่ากินค่าอยู่ครับ
ใครอยากร่วมบุญก็
ตอน บุญครับ แล้วผมไปบ่อยไปก็ไปพักท่านเลยสนิทเลยให้มา
อืม
ถ้าแปลกหน้าทำได้ให้ถ้าเราเปลี่ยนเลข
หยุดกันหมดแล้วยังนี่
ถ้าเราเปลี่ยนเลขเปลี่ยนตำแหน่งปุ๊บท่านก็จะไม่ให้
ไม่สดเหรอ
ครับ
ถ้าถ้ามาทุกครั้งก็ต้องใส่เสื้อเขียวถ้าออกคลิปตอนนี้ดูอยู่แน่นอนที่ฝั่งลาว
เพราะแค่พระท่านก็ต้องรอดูอยู่แล้ว
อยากให้เริ่มต้นใหม่นะยังไม่ทัน
รอดู รอดูแน่นอน
เริ่มต้นใหม่
อืม
บ่ทัน
รอดูแน่นอน
อ่าครับ
บ่ทันบ่
ห้ามเขาจะไม่เปลี่ยนเลข
ครับ
ถ้าปล่อยใคร เนี่ยสามซองที่ติดกันมา
ครับ
แตกทุกรอบ แตกเข้าเข้าถ้าเราถ้าเราไม่ตามปั๊บออกปั๊บถ้าไม่ตามปั๊บออกปั๊บนี่แหละถ้าไม่ตามปั๊บจะออกทันที
ครับ
ออกทุกรอบ
เขียวเหนียวซับ
เขียวเขียวเหนียวซับอันนี้เป็นเป็นอาจารย์ว่าใส่เสื้อเขียวเขียวมงคล
ครับ
เป็น
เป็นหลักถ้าใส่เสื้อเขียวแล้วจะผ่าน
จันจันนี้รอบแรก
จากนี้รอบแรก
รอบแรกนับเจ็ดรอบนะคะ
ในเพจ ที่ไรซับคนดู ผมว่าเบียดล้านหรือมั้ง
อืม
เบียดล้าน
นะครับ
ครับ
ครับ นี่ครับ แค่เขียวเหนียวซับครับ
ค่ะแคปแคปนะคะแคปนะคะ
อ๋อเอฟ ซี เดอร์เอาไว้เป็น ครับคุณสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณช่างจรวดค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ